ฮัลโหล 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 test test ฮัลโหล ได้ยัง อ๋อ เสียงเข้านะ เสียงเข้า โอเค เออ ไม่รู้ว่าเขาโชว์อะไร ข้างหลัง อลังการมาก เสียงดังด้วย อา test ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเงินมาเก๊านะคะ เราจะเริ่มจากแบงค์พัน อันนี้คือหน้าตาของเงินมาเก๊าแบงค์พัน อันนี้คือ หนึ่งพันบาท เอ้ย ไม่ใช่สิ หนึ่งพัน เอ็ม โอ พี เนาะ สกุลเงินมาเก๊า ต่อด้วยแบงค์ห้าร้อยเลยค่ะ แบงค์ห้าร้อยของมาเก๊าจะเป็นสีเขียว นี่นะคะ ห้าร้อย เอ็ม โอ พี มาเก๊า และแบงค์ร้อยค่ะ แบงค์ร้อยของมาเก๊าจะออกเป็นสีฟ้าฟ้า สีฟ้าฟ้านะคะ นี่คือเงินแบงค์ร้อยของมาเก๊า แล้วก็มีเป็นแบงค์แบบนี้ด้วย นี่ก็แบงค์ร้อยของมาเก๊าค่ะ ต่อด้วยเงินแบงค์ห้าสิบ แบงค์ห้าสิบของมาเก๊าจะเป็นแบบนี้นะคะ ออกสีเทาๆ นี่คือแบงค์ห้าสิบ เอ็ม โอ พี ต่อด้วยแบงค์อะไรคะ อันนี้คือแบงค์ยี่สิบค่ะ แบงค์ยี่สิบมาเก๊า ถ้าใครมาเที่ยวนะคะ ความรู้เล็กๆน้อยๆ อันนี้สีออกแดงอมชมพูหรือเปล่า คือแบงค์สิบ ซึ่งเขาก็จะเขียนบอกในแต่ละแบงค์อยู่แล้วนะคะ อันนี้คือแบงค์สิบ เอ็ม โอ พี เรามาดูเหรียญกันบ้างนะคะ อ่า ก็จะมีตั้งแต่เหรียญห้า นี่คือเหรียญห้าของมาเก๊า จะเป็นเหลี่ยมๆข้างบน เหรียญห้า ซึ่งข้างในเหรียญเขาก็จะเขียนระบุไว้อยู่แล้วว่าเป็นเหรียญห้า เอ็ม โอ พี ต่อด้วยเหรียญหนึ่ง เหรียญบาท พูดง่ายๆคือเหรียญบาทบ้านเรา เหรียญบาทมาเก๊าก็จะเป็นกลมๆ ไม่มีเหลี่ยมๆ ก็จะระบุไว้อยู่ข้างในเหรียญอยู่แล้วว่าคือเหรียญบาท แล้วก็จะมีเหรียญห้าสิบเค แล้วก็จะมีเหรียญห้าสิบสตังค์ของมาเก๊า เป็นสีทอง ห้าสิบสตังค์ของมาเก๊า ยังใช้อยู่นะคะ ยังมีเศษนะคะ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งคือ ยี่สิบห้าสตังค์ ยี่สิบห้าสตังค์ของมาเก๊าก็จะเหรียญเล็กๆหน่อย แล้วก็จะระบุไว้ว่า ยี่สิบห้า สตังค์มาเก๊าจำได้ไหมคะ โอเค เรามาเทน เรามาทวนกันนะคะว่ามี โอ้ย แบงค์หล่น มีแบงค์อะไรบ้าง นี่แบงค์อะไรคะ แบงค์อะไรเอ่ย แบงค์หนึ่งพัน โอเค แล้วแบงค์นี้ล่ะคะ สีเขียวแบงค์เท่าไหร่คะ แบงค์เท่าไหร่เอ่ย ห้าร้อย และนี่คือแบงค์อะไรคะ ก็แบงค์ร้อยอะเนาะ ก็เขียนไว้อยู่แล้วว่าแบงค์ร้อย ไม่ให้เป็นเหรียญ เป็นแบงค์พันได้ยังไง แล้วก็อันนี้ล่ะคะ ก็เขียนอยู่แล้วเนาะ ห้าสิบ ก็แบงค์ห้าสิบอะ จะให้มันเป็นแบงค์พันได้ยังไง อันนี้ล่ะคะ ก็ยี่สิบค่ะ แบงค์ยี่สิบ แบงค์ยี่สิบ เอ็ม โอ พี นะคะ ไม่ใช่แบงค์ยี่สิบบาทนะคะ อันนี้ล่ะคะ อันนี้ก็แบงค์สิบอยู่แล้ว ก็เขียนอยู่แล้วว่าแบงค์สิบ นะ อ่าเหรียญค่ะ อันนี้เหลี่ยมเหลี่ยม เหรียญอะไรเหรียญอะไรเหลี่ยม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 ก็เหรียญห้า ห้า เอ็ม โอ พี ไม่มีเหลี่ยม แต่สีคล้ายๆกัน คือเหรียญเท่าไหร่ ก็เหรียญบาท เนี่ย เหรียญบาทมาเก๊า เอ็ม โอ พี มาเหรียญ ทองกันบ้าง เหรียญทองของเราก็จะเป็น อันใหญ่หน่อยก็จะเป็น ห้าสิบสตางค์ มาเก๊า แล้วก็อันเล็กหน่อย อันเล็กหน่อยก็จะเป็นยี่สิบห้าสตางค์มาเก๊า นี่ไง อันนี้ห้าสิบ อันนี้ยี่สิบห้าสตางค์ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมแล้วฝากกดติดตาม กดไลค์ ซับตะไคร้ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ให้ Indy Asia ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ